ครับ นะครับ ถ่ายควายน้อยผมครับ ควายแม่สาวน้อยนะครับ ผ่านไปแล้ว 15 เดือนครับ มันอยู่กับผมนะครับ ครับ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ สูงนี่สูงประมาณ 120 นะครับ นี่ไปเกี่ยว ผมไปตัดหญ้าให้มันกินครับ ก็ได้หญ้าขนครับ ให้เฟียงกินหลายก็ มันก็บ่ค่อยอยากนะครับ เพราะว่าเคยเอาหญ้าซุมนี้ให้มันกินครับ หญ้าขนน้อยๆ นะครับ อันนี้ว่าผมไปทับมาแล้ว บ่รู้ว่าจักติดบ่ติดนะครับ ได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับ ไปทับมานะครับ แต่ว่าก็บ่เห็นมันขึ้นบ่หยังครับ บางเทื่อมันขี้คร้าน ฮ้อนแดดหลายก็นอนกินนะครับ บ่อยากลุก บ่อยากยอนะครับ นี่ผมไปเกี่ยวยามมื้อแลงครับ ไปเกี่ยวตอนช่วงบ่ายช่วงหยังมันหญ้าเหี่ยวนะครับ ก็มันเป็นตาบ่แซ่บบ่อยากจั่งใดพุ้นครับ เกี่ยวประมาณจัก 4-5 โมงพอดีครับ ท้ายก็เริ่มเต็มแน่แล้วครับนะครับ นี่มีตัวเดียวนะครับ บ่มีเงินซื้อมาเป็นหมู่นะครับ เดี๋ยวนี้มันแพงครับ แพงแน่พุ้นครับ ครับ ได้ประมาณ 2 ปีมั้ง ตัวนี้ครับ เพราะว่าซื้อนำเขามาก็ตัวน้อยๆ อยู่นะครับ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งอัปเดตไปเรื่อยนะครับ ความพัฒนาของใหญ่มันสูงส่ำใดครับ บางมื้อบ่มีหญ้าก็ให้เฟียงให้กินครับ บางเทื่อก็ได้หอบน้อย บางเทื่อก็ได้เต็มกระโถงครับ ไปเกี่ยวก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงหลายนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ เอาครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ